สวัสดีครับพบกับแทนกับหวยฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์นะครับ ตุลาคม เมื่อวานเกือบสามตัวแตกป่ะฝนตกหนักนะครับผมเสียงแอดแทนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าเสียงฝนดังมากเนาะเด่นฮานอยปกติวันนี้นะครับ เด่น ศูนย์หนึ่ง ครับไปกับ สองสามหกแปด พิเศษนะครับ เด่น เจ็ดห้า ไปกับ แปดสี่หกสอง แล้วก็ประกาศเอ่อขอโทษครับ วี ไอ พี ไปกับ สองศูนย์สามห้าแปดหนึ่ง นะครับ ดึงเด่นวันนี้ เด่น ศูนย์สอง ครับ ไปกับ แปดนะครับผม หนึ่ง สาม ห้า ครับ ศูนย์มา ศูนย์สอง ครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง สองมานะครับ สองแปด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า หลักร้อยนะครับ ร้อยรวมวันนี้นะครับ หกครับ หกศูนย์สองนะครับ หกศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกศูนย์แปดนะครับ หกศูนย์หนึ่ง เมื่อวานออกหนึ่งห้าอีกแล้วนะ เอ้ย ห้าศูนย์นะครับ เมื่อวานวันก่อนไหลห้า เมื่อวานมาห้า หกสองแปดนะครับผม หกสองหนึ่ง หกสองสาม แล้วก็หกสองห้า ฮานอยปกติเมื่อวานออกหนึ่งสองห้านะครับผม เน้นนะครับผมวันนี้เน้น ศูนย์ห้า ตัวเดิมของเมื่อวาน แล้วก็ สองห้า ตัวเดิมของ เอ่อปกตินะครับ วนกันไปนะสำหรับฮานอย หกศูนย์ห้า กับ หกสองห้า ครับ เอาเป็นว่าสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับ เอาโชคดี สามตัวแตกนะครับวันฝนตกหนักวันนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ดูแลตัวเองด้วยระวังเดลต้าพลัสนะครับอากาศสายฝนเนาะ ก็ไม่มีอะไรที่ <coughs> จะไม่วุ่นวายเท่ากับโควิด โชคดีครับ